อุบายในการระงับความโกรธ ถ้าหากว่าโกรธขึ้นแล้ว ถ้าสอนใจเป็นน่ะนะ ถ้าสอนตัวเป็นได้นี่ก็ถือว่ามีความสามารถอย่างเก่งแล้วนะ วิธีสอนใจไม่ให้โกรธ วิธีแรกก็คือให้ระลึกถึง โอวาทของพระศาสดา ระลึกถึงพระพุทธพจน์ที่พระผู้มีพระภาคทรงประทานโอวาท ทรงแนะนำวิธีการระงับโทสะโดยประการต่างๆนึกถึงพระสูตรต่างๆที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกมาเพื่อเป็นโอวาทเตือนจิตไม่ให้โทสะเกิดขึ้น วิธีที่สองคือให้หาความดีของ ของคนที่เราโกรธนะว่าเขาก็มีดีบ้างนั่นแหละ ส่วนใดส่วนหนึ่งเขาไม่ดีทางกายก็ดีทางวาจานั่นแหละถ้าไม่ดีทางวาจาก็ดีทางใจ นะถ้าเขาชั่วบริสุทธิ์เลยนะบาปทั้งกายวาจาและใจก็นึกถึงสงสารเขาเถอะเขาก็มีชีวิตเดินได้แต่ว่าตายไปก็ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกนั่นแหละ นะให้เจริญกรุณาไป อันนี้ก็คือวิธีที่สองในการระงับความโกรธนะถ้าเราเกิดโกรธไม่ชอบใครสักคนหนึ่ง แต่ถ้าหากว่านึกถึง สองข้อแรกก็ไม่ระงับเลยนะ มีกำลังอะทำไง การสอนตัวเองต้องรู้จักสอนตัวเอง นะสอนตัวเองโดยแนะนำ ตัวเองโดยวิธีการต่างๆทั้งสิบวิธีนะเรียกว่ากุศโลบายสิบอย่างในการสอนจิตเตือนใจของเราเองไม่ให้เป็นบาปเป็นอกุศล ทีนี้มาดูวิธีที่สี่ นะว่าจะทำอย่างไรโทสะจึงจะไม่เกิดวิธีที่สี่ก็คือให้พิจารณาเรื่องกรรม กรรมสกตาว่า สัตว์ทั้งหลายนี้มีกรรมเป็นของของตนนะ ท่านบอกว่าก็หากว่าเมื่อเธอแม้จะสั่งสอนตนอยู่อย่างนี้ปฏิฆะก็ยังไม่สงบไซโอ้โหโกรธจริงๆเลยนะขนาดให้โอวาทแนะนำตัวเองนะ ไปตั้งหลายหน้าแล้วก็ยังไม่ระงับความโกรธเลย ท่านก็บอกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเธอควรพิจารณาถึงภาวะที่ตนและคนอื่นเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเถิดนะเขาก็มาด้วยกรรมของเขาเราก็มาด้วยกรรมของเราวิธีพิจารณาเรื่องกรรมพิจารณาอย่างไร ข้อนั้นเธอควรพิจารณาถึงภาวะที่ตนเองเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนก่อน ตัวเราเนี่ยนะมาด้วยกรรมของเรานะ แนะนำว่ายังไงบอกว่าแน่พ่อมหาจำเริญนะคุยกับตัวเองดีๆหน่อยนะ แน่พ่อมหาจำเริญนะเราก็แน่แม่มหาจำเริญอย่างนั้นเถอะ นะ เจ้าโกรธเขาแล้วเจ้าจะทำอะไรได้นะ โกรธเขาจะไปทำอะไรกับเขา กรรมที่มีโทสะเป็นเหตุนี้จักเป็นไปเพื่อความชิบหายแก่ตัวเจ้านั่นเองไม่ใช่หรือ นะถ้าโกรธเนี่ยใครบาปนะใครเสียหายก็บอกว่าความโกรธเนี่ยย่อมทำให้จิตเนี่ยมันมืดไปหมดเลย บอกแล้วภัยที่เกิดจากความโกรธเนี่ยนะคนโกรธก็จะไม่รู้สึก ภัยเหล่านั้นใครได้รับ ก็ก็คนโกรธนั่นแหละ มันใครอ่ะเป็นคนสร้างทุกข์ให้กับตัวเองใช่ไหม สร้างความชิบหายว่างั้นเถอะชิบหายทั้งโลกนี้โลกหน้าชิบหายจากประโยชน์ทั้งหมดเลย ขณะที่โทสะเกิดขึ้นนะ